ทำความดีตีสองหน้าตามแผนการซ่อนเงื่อน ทั้งปากเอิ้นว่าเพื่อนทั้งใจแค้นหากแม่นมัน เงิน 4 ล้าน 5 ล้านเมธาผู้คนเห็น ทำบัญชีบ่ทันเป็น แม่นเฮาผู้สอนสี ความหวังดีว่าเป็นเพื่อนไว้วางใจบ่คิดอ่าน เงิน 4 ล้าน 5 ล้านเฮาถอนใส่เป็นซื่อมัน ความเครียดขมบีบคั้น บ่อายเพิ่นคอละหา ผมฮักสาวบุษยา แต่ก่อนเมธาพูน เข้ามาลุ้นผัดมาแย่งมันผิดใจปันฟ้าผ่า บุษยาแฟนของอ้าย กับมีเจ้าแม่นผู้เดียวเอ้ย เหลือใจเด้ เฮาลักถอนเงินใส่แต่เซ็นซื่อเป็นเมธา ผมผูกใจเจ็บมาตั้งแต่ 3 เดือนแล้ว เกียรติศักดิ์แท้
ครับลูกพี่
มึงฮู้บ่ว่าตอนนี้เกิดอิหยังขึ้นนะฮะ
มันเกิดอิหยังขึ้นล่ะครับลูกพี่
น้องบุษยา ลูกสาวเสี่ยศักดา คนที่กูหมายตาไว้ว่าสิจีบไปเป็นแฟน กะถืกบักเมธาแย่งตัดหน้าไปก่อน คันแม่นเป็นจังซี่ เฮาสิเอาจังใดดีล่ะฮะ
เรื่องนั้นลูกพี่บ่ต้องเป็นห่วงแล้วครับ เพราะว่าเกียรติศักดิ์นั้นได้ว่างแผนทุกสิ่งทุกอย่างไว้แล้ว เรียบร้อยแล้วครับ
วางแผนการว่าใด เว้าสู่อ้ายฟังมาก็เด้อ
เฮาก็วางแผนใส่ร้ายบักเมธากับบักนิรันดร์ว่า มันยักยอกบัญชีเสี่ยเด้ครับ
ยักยอกบัญชี
แม่นแล้วครับผม
<laughs> ความคิดดีไหม สมแล้ว สมแล้วที่มึงเป็นน้องรักที่กูไว้เนื้อเชื่อใจมึงให้เกียรติ
ถูกต้องแล้วครับ
อ้ายปรีชา อ้ายปรีชากับอ้ายเกียรติศักดิ์ส่งเสียงดีอกดีใจอีหยังกันเนาะครับ เสียงดังไปฮอดพู้น ฝั่งลาวเนาะครับอ้าย
เฮ้ย ฟังเด้อเว้ย สิ่งที่กูหัวเราะดีอกดีใจอยู่นี่ กูดีใจหลายกว่าถืกเลขอีกพุ้นนะเฮ้ย
เรื่องใดจ้า คือสิดีใจคักแท้ปรีชา เรื่องหยัง
ก็ดีใจตั๊วเนาะป้าดอน งวดที่แล้วน่ะข้อยถืกเลขตรงๆ พุ้นเด้ป้าดอน
<laughs> นั่นถืกแค่สองตัว เรื่องที่ป้าจะบอกตอนนี้ซ้ำถืกรางวัลที่ 1 เลยเด้อปรีชา
ฮะ เรื่องอีหยังล่ะป้าดอน
ตอนนี้นะเสี่ยน่ะ บอกให้ปรีชาเกียรติศักดิ์นี่ขึ้นไปหา ได้ยินข่าวว่าปีนี้ผลประกอบการดีจะมีโบนัสให้ปรีชากับเกียรติศักดิ์ซั่นดอก
เว้าอยู่นี่แสดงว่าเสี่ยสิมอบโบนัสให้ปรีชาและเกียรติศักดิ์แม่นบ่ป้าดอน
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
<laughs> เฮ้ย สมแล้วที่เฮาเฮ็ดงานถืกอกถืกใจเสี่ย เสี่ยก็มอบโบนัสให้เฮาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
แม่นแล้วครับ
เกียรติศักดิ์ เพราะฉะนั้นเฮาต้องฟ้าวไปเอาก่อนที่เสี่ยสิเปลี่ยนใจไว้
ไปครับ
ไปเว้ย
ไป
เอหมอลำนี่ตั๋วง่ายเนาะ
ป๊าด ผมต้องขอบคุณเอดอนหลายๆ เด้อครับ ที่
อุ๊ย
วางแผนให้
ตา มึงคือดีแท้ ผู้อื่นเอิ้นป้า มึงเอิ้นกูใหญ่ บ่เป็นหยังดอก
ยังบ่ได้พอฮอดป้าดอก
บ่เป็นหยังดอก เอื้อยเข้าใจดี ว่าบักหลาต้องการอีหยัง ฮะ คุยกันสลาย ยายเปิดทางให้แล้ว
เอ้า
หยัง
ให้ผมคุยกัน แต่ว่าพวกเจ้าคือบ่หนีไปซั่นนะ
เอา เอาจังเบ้านี่ สูนี่สมหวังแล้วสิไล่กูหนีสักที
เขาสิคุยกันสองคน
มา มา หลานี่ลั่นไป ป้าสิพาไปเบิ่ง
เอดอน เอดอน
เออ
นี่อีกผู้หนึ่งอยู่นี่
เป็นคนอยู่ที่ไหน มึงสิลุกหรือบ่ลุก บักเม่นตะวันตก
โอ้ย
เป็นหยัง
ถ้าแม่นน่านแกง สิไปใส่
เอ้า หมู่จะพระเอกนางเอกเขาสิเกี่ยวกัน มึงจะมาเป็น กทม. หยังอยู่นี่
ยัง กทม.
ก้างขวางคอนั่นล่ะ กูได้ยินเขาว่า
แม่มันสิพาแบก ขอโทษเด้อ เป้าเขาเป้าตีบ่ได้ข้างปากบ่ได้ไปเด้อ ตากีบ
บุษยา
จ้าอ้าย
ปาด มันได้อีหยังเนาะ ออกมาตรงไฮ่ตรงนา
ข้าวเหนียวกับน้ำพริกปลาทูจ้า
ปาด คือเป็นตาแซ่บแท้ล่ะ มานี่มา มานั่งกินนำกันซะก่อนเร็ว
นั่งสบตาคาพาเขา ทำให้เฮาใจประมา อยากฮู้จักแต่สิเว้าคำใดเล่าไปฉัน จกคำเข้าแล้วปัน เอามาเนียงจนมันเหนียว ถือข้ามือคำเดียว คนแกงบ่ยอมเจ้า
ผู้นางนำก็เห็นฮู้ ดูเธอเขินเลยเอิ้นก่อน ได้จังหวะแล้วก็ป้อนคำถามเจ้าต่อไป บุษยา
จ้าอ้าย
อ้ายเมธานั่นมีเรื่องอยากถามบุษยาสันเด้
ถามหยังล่ะอ้าย
คือว่าในสี่ห้องหัวใจของบุษยาน่ะ มีผู้ชายผู้ใดมานั่งจองบ่น้อ
อุ๊ย กะถามจังซี่ บุษยากะเขินตันตัวอ้าย
เขินอยู่บ่ คือจังซี่ดอก คันบุษยาน่ะบ่มีไผมานั่งจอง ยังบ่ทันได้มีแฟน อ้ายเมธาน่ะ ว่าสิอยากขอจีบบุษยาสันดอก บุษยาสิว่าจังใด
บุษยาบ่ทันมีคู่มีแฟนดอกอ้าย
อีหลีบ่บุษยา
จ้า
บุษยาฮู้บ่ ตั้งแต่พี่น่ะเห็นหน้าบุษยาเทื่อแรก พี่เมธาก็ตกหลุมฮักบุษยาตั้งแต่มื้อแรกที่เฮาพ้อกันเลยเด้
แม่นบ่น้อ คือปากหวานแท้
แม่นแล้วครับ เอาจังซี่ซะบุษยา
จ้า
พี่สิขอบุษยาเป็นแฟนตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไป บุษยาสิว่าจังใด
จ้าอ้าย
บุษยาตกลง
เสียงบุษยาบ่นี่
บ่เด้ บุษยาบ่ทันได้เว้าหยังเด้
ไอ้กะว่าจังสั่นล่ะ
เอ้า แม่นเสียงผู้ใดบุษยา
กูบอกแล้ว
อยู่นำกันสองคนเด้บุษยา
เป็นหยัง
กูบอกตะเว็นเว็นแล้ว
บอกว่า
คันมันจื่อก่อนลำบ่ได้ก็อย่าเปลี่ยน
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ทุกอย่างคือประสบการณ์
เอาจังสั่นบ่
เออ
ไอ้หลอด
ยัง
เจ้ดอน
เป็นหยัง
แม่มันหยัง
หมู่เจ้าลอยมาแต่ยามใดนี่ฮะ คือจังว่าผู้ข่อยถือเว้าสองคน
ลอย กูบ่ได้ลอยได้ล่ะ
เป็นจังได๋ซั่นน่ะ
กูเห็นคนจำก่อนลำบ่ได้ พวกกูก็เลยผูออกมาซื่อๆ นี่
โอ้ย เขาลำแบบกระชับกระชับ
อ๋อ กระชับ
แม่น
จำได้อยู่เด้
คันกระชับจังซี่ ธรรมดานางเอกต้องมีลูกแล้วเด้นี่เนาะ
เออ มันต้องมีลูกแล้ว
แม่นบ่
จนว่ามีลูกเสีย 4 เดือน กูจื่อได้อยู่ก่อนลำก่อนนี่
ลำบรรยายสรุปมวล ให้ฮู้เรื่องนำกัน ส่วนตัวฉันกับเมธาได้แต่งงานเคียงไกล
นาน กูว่าแล้ว มึงเห็นบ่
แต่งแล้ว
เออ
อยู่นานไปเวลาเคลื่อน หมุนเวียนบ่นิ่งอยู่ บุษยาได้ของคู่ จนว่าได้ตั้งท้อง 3 เดือนแล้ว พ่อแม่เอ้ย
นั่นท้องอีหลีเห็นบ่
พี่น้องเอ้ย
คันบ่ทวงก็เลยสิว่า
เขาสิเว้าอยู่ บ่ทันละฮอดหม่องเว้า
พวกเจ้าน่ะลัดคิวเด้อ้าย
บ่ได้ลัด ก็ยังว่ากระชับ
ลำแบบกระชับ มื้อนี้ลำแบบกระชับกระชับ ครับ
หมู่โตมาอยู่นี่ก็หลายเดือนแล้ว บ่เคยถามเว้าเรื่องบ้านเรื่องทางบ้านทางซองจักเทื่อ มันเป็นจังได๋ก็หลอด มึงมีพ่อมีแม่นำเขาบ่เดี๋ยวนี้
เออ เว้าขึ้นมาก็พอดีเลย
หยัง
ว่าจังได๋ไอ้หลอด
ในเมื่อมึงมีเมียมีลูกแล้ว อุ้ย อักขระชัดเจนเนาะ พี่ก็จะกลับบ้านไปบอกอีแม่เรา
ว่ายังไง
ว่ามึงน่ะมีลูกมีเมียอยู่ทางพี้แล้ว เป็นคนเศรษฐีคนรวยซะเด้
ไอ้หลอด มานี่ก่อน
หยัง
คือมีความลับ
คันเจ้าไปบอกอีแม่ว่า ผมแต่งงานมีลูกแล้ว
เออ
เจ้าอย่าพาลาวมาเด้อ
อ๋อ อ้ายรับทราบครับ
เพราะว่าคันเสี่ยฮู้นี่ ตายแท้ๆ ผมซวยแท้ๆ เลยเฮาสองคน โอเคบ่
ไม่ต้องห่วง เรื่องนี้มึงไว้ใจพี่เลย มาล่ะ อ้ายหอมจักบาด
เฮ้ย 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 เจ้าหอมผิดคนหรือเปล่า
บักได้เล่นกับแพงเฮ็ดหยังแพงนางเอก
ไม่
มาน้อง
เมียไผไผก็หวงเนาะ
อ้าว ผู้ใดล่ะ
ไอ้หลอดว่าแพ้ท้องติแม่ดอน
มันสิมาแพ้ท้องหมาตัวใดมาเอามันผู้นั้นน่ะ คือหมาอยู่นี่เนี่ย เอาล่ะไป ไปส่งลูกส่งผัวมึงห่อข้าวห่อน้ำให้เขา